อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุป ผล มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้กันครับ ผลงานอาทิตย์นี้ เหมือนเดิม แพ้สองชนะสอง คือเป็นแบบนี้มาสามอาทิตย์แล้วยังไม่ดีขึ้นครับยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แย่ อ่ะคู่ที่หนึ่ง โรโบคอปออุดรแพ้คะแนน หนึ่งสยามสอเดชพันธ์มวยคู่นี้เราแพ้ คู่ที่สองเพชรตะวันเพชรจินดาแพ้คะแนนนิติกรสวนน้ำทันคีรี ต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้แข็งมากนิติกรคู่นี้เราก็แพ้ครับ คู่ที่สามเพชรสังวานสอสมานกาเมนชนะน็อกยกสองเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์คู่นี้เราชนะ คู่เอกเกาะเต่าเพชรสมนึก ชนะน็อกยกสี่หานเพชรเกตเพชร คู่นี้เราชนะครับ สรุปผลงานชนะสองแพ้สอง เป็นทั้งเดือนเลยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย สองสองอยู่ตลอดเลยไม่ดีขึ้น ถือว่าแย่ครับเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมอาทิตย์ต่อไปครับ มวยรอบปูนเสือไม่มีนะ คู่ที่หนึ่งนี่เป็นเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยพบกับ เพชรบัญชาปอมงคลอินพิกัดร้อยสองปอนด์ใครชนะเป็นตัวยืนชิงแชมป์ คู่ที่สองมนพระราม สิทธิเพชรฉลูกันพบกับ จิรวัฒน์สราชภูมิพิกัดร้อยสองใครชนะรอชิงกับคู่แรก ส่วน คู่ที่สามรุ่งแสงตะวันสอภาราชพบกับ ไมเคิลซาวาส บรรเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ พิกัดร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ คู่เอกเป็นวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสนพบกับเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดพิกัดร้อยสิบแปดปอนด์โอเคครับเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพุธหน้าเริ่มวิจารณ์รอบแรกกันครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ